โห เอาพริก อือหือ <laughs> เกือบ
แบบไม่ไหม้
เกือบไหม้ไปสามตัวสามขา ครับมื้อนี้เฮาสิปิ้งเขียดแซ่บๆกินเด้อพี่น้องเด้อเมนูมื้อนี้เฮาสิพาเฮ็ดแบบเรียลไทม์เลยพี่น้องโดนๆนะครับจงค่อยสิมีโอกาสได้ปินกินปิ้งเขียดนะครับแต่ว่ากบนี่หากินง่ายอยู่เนาะเพราะว่ากบเลี้ยงมันหลายครับแต่ว่าเขียดเลี้ยงนี่คือสิบ่ได้มีเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิปิ้งเขียดกันนะครับไปขอไม้อันไม้ขั้นเบ็ดจากสร้างไส้มานะครับเดี๋ยวเฮาสิมาเฮ็ดไม้หีบนะครับมื้อนี้เราจะทำไม้หีบปิ้งเขียดกันนะครับเดี๋ยวเฮาสิปิ้งหีบหีบไม้ไผ่มันจังค่อยสิแซ่บมันค่อยสิจวดเนาะพี่น้องนี่ครับสำหรับหนีบอันเขียดเฮาเนาะหลังจากที่เฮาเอาน้ำร้อนลวกจักหน่อยแล้วเด้อครับนี่นะครับเฮาก็สิเอามามาแผ่เอาขี้มันออกเพราะว่าหน้านี้มันก็มันสิกินดันอันนั้นหลายเนาะพี่น้องนี่ครับเขียดก็มีไข่ครับนี่ไข่เขียดเด้อพี่น้องเด้อนี่ตอนนี้เขียดก็กำลังไข่มันมันสิกินขี้ไก่เดียนหลายแต่ว่าเฮาขังไว้สองมื้อแล้วล่ะให้มันขี้ออกลวกสุกแล้วครับนี่ก็คือเฮาสิเมนูปิ้งเขียดแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อมีกบน้อยนำนะครับนี่กบน้อยก็มีครับนี่อันนี้กบน้อยเด้อบ่แม่นเขียดครับนี่
ลางคนเขาก็ถอดเอาเดะ
อันปิ้งนี่มันสิมันสิหอมมันสิกรอบนะครับโดยเฉพาะเฮาสิปิ้งใส่ไม้ไผ่เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้เฮาคั่วเสร็จเรียบร้อยเหลือแต่ล้างทำความสะอาดนิดหน่อยนะครับล้างขี้ล้างหยังมันออกนิดหน่อยก็สิเอาไปใส่หีบปิ้งซาวเกียร์เฮาก็สิใส่เกียร์บ่หลายเด้อครับพี่น้องนะครับคันใส่หลายมันเค็มมันสิไปกินกับไอ้อิหยังไปกินกับตำบักถั่วมันสิสิบ่แซ่บครับมันสิเค็มโพดเฮาสิใส่เพราะว่าได้มีรสชาติเกลือติดนิดหน่อยก็พอครับถึงขั้นตอนสำคัญแล้วครับบาดนี้ <laughs> คือใส่หีบครับอ่าเฮาสิเอาใส่ลายเดียวกันครับใส่ทองใส่หยังเฮาสิใส่ลายเดียวกันต้องไล่ตั้งแต่น้อยไปหาใหญ่ เสร็จแล้วหนึ่งหีบครับเดี๋ยวเราก็จะใส่หีบต่อไปว่าหันก็คือมีข้อผิดพลาดก็คือถ้าเอาตัวใหญ่ใส่ก่อน อันนี้ถ้าเอาตัวน้อยใส่ก่อนครับเขาสิไล่ลำดับจากน้อยไปหาใหญ่ครับมันจะค่อยอยู่หีบความหมายนะ
มันสั่นรุ่นขนาดเลย
เราต้องไล่เพราะว่าทั้งปลายมันมันสิใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นมันสิอยู่หีบ แบบนี้เลยครับนี่ก้อน ก้อนเข่าเตาครับ แบบนี้เลยครับ ช่วงแรงๆครับให้มัน ปีนแล้วครับพี่น้องมานี่เบิ่งครับอุ้ยไฟไฟเฮาอย่าให้แห้งนะครับไฟเฮาให้เป็นไฟอ่อนๆนะครับนี่ มันจะค่อยสุกครับหอมไม้ไผ่ก็หอมเบิ่งครับโอ้โหสีสัน มาได้ครับพี่น้องเด้อ นะครับมา กินปิ้งเขียดแซ่บๆน้ำกัน <laughs> หิวเข่าก็หิวด้วยบาดนี้หอม <laughs> หอมเขียดกับไม้ไผ่ใส่กัน <laughs> อืมสีสันไหม สุดยอดเลยครับ หอมเป็นหอมต้องค่อยๆพลิกต้องค่อยๆพลิก อย่าให้ <laughs> อย่าให้ขามันหักอย่าให้ขามันขาด <laughs> อือหือ <laughs> เกือบ
แบบไม่ไหม้
เกือบไหม้ไปสามตัวสามขา อืมต้องพลิกเรื่อยๆต้องเอาขามันยับออกขามันยับออก อืม ต้อง ดูแลดีๆหน่อยเพราะว่า เดี๋ยวมันจะไหม้ น่ากินมากเลยครับอือหือ มาพี่น้องมาบานี้อยู่ทางใดก็ได้จอกหลอกฟ้าทางใดก็มาเด้อพี่น้องเด้ออยู่ภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางภาคอีสานภาคตะวันออกนะครับมามามาแซ่บปิ้งเขียดน้ำกัน อือหือปิ้งเขียดปิ้งเขียดของแซ่บอีสาน นะครับนี่โอ้โหสุดยอด อ้าวเรียบร้อยแล้วครับตำบักถั่วหอมๆแซ่บๆเด้อพี่น้องบานนี้ อือหือ
ปูดองได้ไหมจ๊ะ
เตะดังตึงตึงปูดองด้วยนะจ๊ะเพิ่นว่า
บักกอกน้ำค่ะ
บักกอกน้ำคา มาเด้อพี่น้องเด้อบานนี้ครับ มากินข้าวนำกันแซ่บๆครับ
กินน้ำเนี่ย
ผู้เฒ่าเพิ่นว่าย่ามกินข้าวให้ถอดหมวกมาซั่นเอาถอดก่อน เราสิบ่ถือข้องผู้เฒ่าอีกถอดหมวกก่อน
เอามือลูบผม
นี่ครับเอานี่ครับ
นั่น
ตำบักถั่วครับพี่น้อง หอมก็หอม เจ๊ดังตึงๆตะโดนแล้วหิวน้ำลายแตก โอเค นี่ครับ อือหือ อือหือเบิ่งครับคุณ สุดยอดเอาตัวเดียวก่อน
ไม่ใครคนนั้นก่อน
เพิ่งเอาหลายตัว นี่ครับ กัดเขียดละใส่ก่อน
ไปลูก
คุยตำบักถั่วใส่ ขาเขียด
มันกินเลย ต้มมาม่าสามห่อ
เฮา บัดนี้เฮาสิ
ดูเลยเบิด
คุยตำบักถั่วก่อนครับจังค่อยสิเอาเขียดใส่
ร้อนปลาดุก
สมาชิกเฮาก็แซ่บหลายกินบ่ปากบ่เว้าเลยครับสร้างไส้กินแบบนิ่ง <laughs> ตอนไปตอนไปใต้นี่ มุงใส่เขียดน้อยพวกนี้หลายกว่ากบเพราะว่ากบนี่มันมีเปอร์เซ็นต์ได้หน่อยนะ <laughs> มันแก่แห้ง
บ่ทันมันนะ
แล้วก็ที่สองคือนี่ ขานี่มันแซ่บขาเอขาเขียดน้อยเนี่ย อีหลีมันมีความเป็นพิเศษของมันอีหลีหม่องขาเขียดนะ ยำกรับกรับกรับนี่ สุดยอดอีหลี